เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม
ประวัติท่านววชิระเมธี ววชิระเมธี เป็นนามปากกาของ พระมหาวุฒิชัยวชิระเมธี ภูมิลำเนาของท่านอยู่ที่ บ้านครึ่งใต้ ตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ท่านเป็นคนที่รักการอ่านมาตั้งแต่เด็ก อ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า จึงทำให้ท่านซึมซับความรู้ทุกรูปแบบ เมื่อยังเด็ก มารดาได้พาท่านไปทำบุญที่วัดบ่อยๆทุกวันพระ ซึ่งผลจากการติดตามมารดาไปทำบุญบ่อยๆนี้เอง ต่อมา ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ท่าน สนใจหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา และทำให้หนังสือที่ท่านอ่าน ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงหนังสือความรู้ หรือหนังสือบันเทิงทั่วไปเท่านั้น แต่หนังสือธรรมะ ก็เป็นหนังสือที่ท่านสนใจด้วยเช่นกัน หลังจากจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก ท่านก็ได้ขออนุญาตมารดา บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดครึ่งใต้ ซึ่งแตกต่างจากเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ที่มุ่งเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษา เมื่อบวชเป็นสามเณรแล้ว ท่านตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม แผนกนักธรรม จนจบนักธรรมชั้นเอก แล้วย้ายมาพำนักอยู่ที่วัดพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกบาลี จนสำเร็จการศึกษาปริญญาธรรมหกประโยค ต่อมาเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงอุปสมบทเป็นภิกษุที่วัดบ้านเกิด และย้ายมาพำนักที่วัดเบญจมบพิตรในกรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีต่อ จนสำเร็จเป็นปริญญาธรรมเก้าประโยค ซึ่งถือเป็นการศึกษาขั้นสูงสุดของคณะสงฆ์ไทย ด้านการศึกษาทางโลกนั้น ท่านสำเร็จการศึกษาเป็น ศึกษาศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปัจจุบัน ท่านได้รับเชิญให้เป็นอาจารย์สอน นักศึกษาระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยศรีปทุม นอกจากนั้น ก็ยังรับเชิญเป็นวิทยากรบรรยาย วิชาการทางพระพุทธศาสนาให้กับหน่วยงานต่างๆ อีกมากมาย ในแง่จริยวัตรส่วนตัวนั้น นอกจากท่านจะเป็นพระนักวิชาการ พระนักคิด และนักเขียนแล้ว ท่านก็ยังสนใจฝึกสมาธิภาวนาอย่างต่อเนื่อง มาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว
ขอเชิญน้องสาวแสนสวยของผมและของอีกหลายๆคนนะครับ ขอเชิญปรบมือต้อนรับคุณนุ้ยรุจิราอรุณพิพัฒน์ เชิญครับ
อาจารย์คะ หนูชื่อนุ้ยสุจิราค่ะอาจารย์
เป็นการทดสอบความจำของผมว่ายังจำได้หรือไม่ นะครับขออภัยนะครับขออภัย
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ค่ะหนูรู้อาจารย์อ่ะ
รู้ใช่ไหม
ทดสอบว่าหนูฟังอาจารย์อยู่หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะเมื่อกี้หนูเข้าห้องน้ำใช่ไหมหนูเข้าห้องน้ำหนูยังได้ยินใช่ไหม
ค่ะ ได้ยินเลยค่ะ
เอาละครับ
รีบออกมาแทบไม่ทันเลยนะคะ
เอาละเอาละ
ก่อนอื่นต้องกราบนมัสการก่อนนะคะ
ท่านวอรออยู่แล้วครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอสวัสดีนะคะชาวกัลยาณธรรมทุกทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะปกติทำงานมา ก็ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะไปทุกที่ยืนอยู่บนกลางเวทีก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้วันนี้ตื่นเต้นเพราะว่ากลิ่นอายแห่งความดีความศรัทธาแล้วก็เมตตาของ ชาวกัลยาณธรรมเนี่ยนะคะแผ่ซ่านทำให้ คนที่ อย่างนุ้ยเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าเกรงไปสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่าแหมเห็นมองไปแล้วมีแต่รอยยิ้มกลับมาเนี่ยนุ้ยก็ชุ่มชื่นหัวใจนะคะวันนี้ค่ะนุ้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ทางชมรมกัลยาณธรรมได้ให้เกียรตินุ้ยวันนี้มาร่วม ฟังธรรมนะคะแล้วก็ร่วมปฏิบัติธรรมกับชาวกัลยาณธรรมแล้วก็ อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะขอเป็นญาติธรรมเลยได้ไหมคะถ้าได้ตบมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะเพราะฉะนั้นนับแต่นี้ไปก็อาจจะเจอนุ้ย บ่อยๆนะคะหวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะคะเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้ นุ้ยมารับหน้าที่ต่อจากอาจารย์มนตรีนะคะ นำเข้านะคะสู่การบรรยายของพระอาจารย์ท่านต่อไปนะคะพระอาจารย์ท่านนี้เชื่อว่าหลายๆท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็ทุกๆท่านคงเป็นแฟนพระอาจารย์ด้วยในเรื่องราวของธรรมะที่จะสอนใจหรือว่านำไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของทุกๆท่านได้เป็นอย่างดีวันนี้พระอาจารย์มาในหัวข้อใหม่นุ้ยเองเป็นลูกศิษย์กับ ท่านววชิระเมธีหรือว่าท่านมหาวุฒิชัยวชิระเมธีมาก็พอสมควรแล้วนะคะต้องเอ่อเมื่อสักครู่นี้ด้านหลังบอกว่าให้พูดเชื่อมโยงหน่อยว่าเอ๊ะ หลายๆท่านมองเห็นหน้าโง่เฮงอย่างนี้เข้าวัดด้วยเหรอเอ๊ะโง่เฮงอย่างนี้เอ๊ะทำไมมาเป็นลูกศิษย์ท่านวอได้นะจุดเริ่มต้นเนี่ยนะคะก็คือว่าหนูมีปัญหาทำอย่างหนักเลยค่ะชอบเป็นเจ้าหนูจำไม่นะคะอยากจะมาถามคำถามแล้วก็ต้องเลือกนะคะสำหรับผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราค่ะเพราะว่าบางครั้งคำตอบที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยเราต้องนำมาใช้กับตัวเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนุ้ยก็ถือได้ว่ามีบุญเหลือเกินค่ะที่ได้มาพบกับท่านวอแล้วก็ได้ถามคำถามนะคะถามคำถามแรกเมื่อเจอท่านวอว่าท่านคะนิพพานคืออะไรคะ ท่านวอก็ ปลงขนาดนั้นแล้วเหรอ <laughs> ถึงขนาดนั้นแล้วเหรอจะทำไมคิดไปไกลคือเรื่องของเรื่องเรื่องยาวกว่านี้นะคะเพราะว่านุ้ยสงสัยว่าเอ๊ะ อะไรนะคำว่านิพพานนี่คืออะไรเราจะไปสู่นิพพานได้อย่างไรอันนี้คือถือได้ว่าเล่าสั้นๆถึงจุดเริ่มต้นที่นุ้ยได้มาเป็นลูกศิษย์นะคะท่านวอนะคะแล้วก็วันนี้ก็ถือได้ว่าได้รับเกียรตินะคะมากราบนมัสการท่านวอได้มาบรรยายธรรมข้อนี้น่าสนใจมากค่ะเราคงเคยได้ไปพบเห็น เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแล้วนะคะบางแห่งก็หาคำตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรบางแห่งก็อืมเกิดขึ้นแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่านี่แหละเป็นพลังของมนุษย์แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดค่ะนุ้ยเชื่อว่าวันนี้เราจะต้องมารู้จักกับเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของชีวิตซึ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดที่ทำให้เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะเป็นประโยชน์นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะโอกาสนี้ขอกราบนมัสการค่ะ พระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีหรือท่านวอค่ะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะกราบนมัสการค่ะ
ขอความนอบน้อม จงมีแด่คุณพระรัตนตรัย ขอเจริญพร พุทธบริษัท ชาวกัลยาณธรรม ทุกๆท่าน ตั้งแต่คุณโยม หมออัชรา กลิ่นสุวรรณ ตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ท่านผู้ใหญ่เช่นท่านอาจารย์ดอกเตอร์สนองวรอุไรท่านอาจารย์ทวีศักดิ์และครูบาอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ทุกท่านที่นั่งอยู่ด้านหน้านะ ตลอดจนถึง ทีมงานชาวกัลยาณธรรมซึ่งเป็นทีมงานปิดทองหลังพระ ที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือจนก่อเกิด งานสำคัญเช่นนี้ขึ้นมาได้ อาตมาภาพเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจมาก รู้สึกว่าตั้งแต่ลงจากรถ เดินทางเข้ามา เห็นชาวกัลยาณธรรม มีแต่สีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานสดชื่นรื่นเริงในธรรม ซึ่งมันแตกต่างจาก ชาวอื่นๆซึ่งเขาไปรวมกันตรงจุดนั้น